สวัสดีครับช่องกัปตันอ้นครับผมวันนี้ผมจะมา สุ่มเซตบูย่าให้ดูครับวิธีการสุ่มเซตบูย่าผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยครับผม นี่ครับ เซตบูย่าผมจะสุ่มให้ดูก่อนแล้วผมจะทำให้ดูว่ามันคุ้มยังไงนี่ครับใช้ยี่สิบเก้า diamond ก่อนครับ กดไปหนึ่งครั้งครับนี่ครับ ได้ส่วนลดมาที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมนี่ครับ แล้วก็ได้บัตรสุ่ม skin ปืนมาอีกต่างหากครับผม ตอนนี้เรายิงสิบครั้งแค่ห้าสิบ diamond ครับผม ครับสังเกตเพชรผมไม่ดีครับว่า มีพันกว่าเพชรเนี่ยมัน สุ่มได้กี่ครั้งครับนี่ครับห้าร้อยครับยิงไปห้าร้อยเหรียญโทเค็นยี่สิบห้าครับ ได้ลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และครั้งต่อไปเนี่ยยิงสิบครั้ง ผมใช้แค่สิบห้า diamond หรือว่าสิบห้าเพชรเองครับนี่ครับดูครับนี่ครับเห็นไหมครับ ผมได้ส่วนลดทั้งเจ็ดสิบและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันครับโอ้สุดยอดครับผมบอกเลยยิงสิบครั้งแค่สิบห้า diamond แค่เรา ได้เหรียญเนี่ย ครบสองร้อยเหรียญแล้วก็สามารถที่จะแลกเซตบูย่าตัวตัวผู้ชายตัวเนี้ยได้แล้วครับผมแต่ว่าผมจะยังไม่แลกครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสได้ มีโอกาสที่เราจะยิงลูกศรไปโดนตรงกลางครับผมตรงกลาง เพราะว่าตรงกลางมันเป็นเซตบูย่าอยู่แล้วครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องแลกครับผม และเราเก็บโทเค็นไว้แลก บัตร สุ่ม skin ปืน หรือว่าบัตรตู้สุ่ม diamond ดีกว่าตู้ diamond ดีกว่านะ นี่ครับแล้วผมก็ ยิงสิบครั้ง เหลือแค่ห้าสิบ diamond นะเมื่อกี้สิบห้า diamond ไปแล้วเหลือห้าสิบ diamond ครับผมยิงรัวๆครับผมเนี่ย นี่ครับแถมได้บัตรสุ่มตัวตัวสุ่ม skin ปืนอีกมากมายครับเนี่ยครับ ผมบอกเลยเป็นกิจกรรมที่คุ้มสุดๆครับผม นี่ครับ คุ้มมากครับผม ไม่มีกิจกรรมไหนที่ผมเคยเห็นคุ้มเท่ากิจกรรมนี้ครับผมอยากแนะนำให้ทุกคนมาเล่นกันครับ นะนี่ครับยิงให้ดูครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าช่องผมนี้เป็นช่องที่แจกเพชรนะครับ สำหรับคนที่คอมเมนต์ใต้คลิปผมอะที่ว่าคลิปนั้นน่ะนั่นน่ะ ผมจะมาเฉลย ใน อี พี ที่สิบสามนะครับผมว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับเพชรไปครับผม นี่ครับวิธี การส่งครับผมนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกันครับนี่ครับนี่ ใช้สองร้อยเหรียญครับแลกได้ครับตัวเซ็ต แต่เราไม่ต้องแลกครับนี่ครับดูรางวัลอื่นเยอะแยะครับเนี่ย นี่ครับ ห้าสิบเหรียญครับแลกได้ครับหนึ่งใบครับ ตัวสุ่ม skin ปืนหรือว่า ตัว diamond ก็ได้ครับสีฟ้าก็ได้ครับสีชมพูก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ย คิดดูครับสิบครั้งเรายิงอ่ะสิบครั้งอ่ะ แค่ห้าสิบ diamond นะครับผมนี่ดูครับเนี่ย นี่ยิงไป ยิงให้ดูครับนี่ครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเนี่ยที่ผม จะนี่ครับนี่ครับได้แล้วครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องต้องแลกเลยครับเนี่ยมัน มีโอกาสที่เราจะยิงลูกศรไปโดนเนี่ยสูงครับ เพราะมัน เหมือนครั้งหนึ่งแค่ ห้าสิบ diamond เองครับห้าสิบ diamond ยิงไปตั้งสิบครั้งนะคิดดูครับมีโอกาสสูงมากครับ ผมบอกทุกคนเลยไม่จำเป็นต้องแลกครับผม นี่ นี่ครับ แต่ใครใครอยากได้เพชรเนี่ยกดติดตามผมไว้ครับผมผมบอกไว้ก่อนกดติดตามผมไว้แล้วถ้าเราทำตามกติกาที่ผมจะลง นะครับนี่ครับ แลกได้เรื่อยๆครับผม ว่าโทเค็นเรามีเยอะครับเราแลกมาเหรียญมา นี่ครับต้อง สองพันเจ็ดร้อย ครับโอ้แลกได้ไม่จำกัดครับวิธีปั๊มครับปั๊มปั๊มปั๊มบัตรครับผม นี่ครับอย่างเงี้ย นะครับผม ที่ผมบอกไว้เนี่ยคือพรุ่งนี้ผมจะมาทำคลิปเฉลยว่าผู้โชคดีใครที่ได้รับรางวัลผมไปสองคลิป เอ้ยสองรางวัลนี่สองคลิป สองรางวัลครับที่ว่าทายว่าผมมีอายุเท่ากับนักแคสเกมคนไหนครับ นะ ตอนนั้นผมคือแบบว่า มีวีโอให้ดูแบบเห็นหน้านะแต่ว่าอันนี้ผม ไม่เห็นเห็นหน้านะผมก็มาสุ่มให้ดูเฉยครับเนี่ย คาตานะครับแลกมาแล้วครับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แลกคาตานะมาหนึ่ง นะ แล้วก็นี่ skin แพนด้าครับนี่ สามร้อยเหรียญแลกไปแล้วครับ นี่ครับ บัตร diamond ครับตัว diamond ตัว diamond แลกไปแลกไปนี่ครับ นี่ครับ หมดแล้วเราไม่ซีเรียสครับเราก็มายิงใหม่ครับผมหมดยังไม่ถึงสาม ร้อยเพชรเลยครับผมบอกก่อน แต่ผมจะพามาดู ชุดที่เราได้รับก่อนครับเซต บูย่านั่นเอง นี่ มาที่กล่องครับนี่ครับกล่องสุ่ม skin ปืนที่เราได้รับเมื่อกี้ครับเยอะแยะมากมายครับผม นี่ครับโอ้โห ที่แพ็กเกจเลยครับบูย่า นี่ครับผม เซตบูย่า ใช้ทันทีไปเลยครับผมนี่ นี่ครับ พามาดูที่เซตบูย่าแล้วก็ นี่ครับพาหมุนหมุนให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงครับ เท่ไหมเท่ครับเท่ เท่ครับ ถามว่า จี เอ็ม จี เอ็ม นี่หิวกันไหมหิวครับหิวครับกิจกรรมนี้มารัวๆครับผม แล้วผมก็จะมาสุ่มให้ดูอย่างนี้ เป็นประจำครับเป็นเรื่อยครับถ้าผม ชอบเซตไหนนะที่เข้ามาผมจะสุ่มให้ดูแบบนี้แหละครับเป็นแนวทางครับว่าใคร จะสุ่มหรือยังไงก็นั่นแหละครับ นี่ครับ เราก็ไปที่กิจกรรมอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเรามาปั๊มบัตรสุ่ม skin ปืน ครับผม หรือไม่ก็ ปั๊มบัตรสุ่ม diamond ครับตู้ diamond ครับนี่ครับ ห้าสิบยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้าครับ หนึ่งร้อยครับผม นี่ครับ เป็นกิจกรรมกิจกรรมที่คุ้มสุดๆครับ ผมบอกเลยเนี่ยผมเล่น FreeFire มาสามปีกว่าๆตั้งแต่ เริ่มเกมเข้ามาผมโหลดมาเนี่ย โหลดมาเล่นเลยครับไม่มีกิจกรรมไหนที่ผมเห็นว่าคุ้มเท่ากิจกรรมนี้แล้วครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเล่นกันเลยครับผม มาสุ่มกันนะ นะ ทีนี้ ผมมี เหรียญก็ เอาไปแลกให้ดูครับแลกให้ดูนี่เหรียญครับ ใช้แค่ห้าสิบเหรียญครับเนี่ยแลกบัตรแลกบัตรครับ หนึ่งใบต่อห้าสิบเหรียญ นี่ครับรัวๆครับรัวๆครับเนี่ยคือวิธีปั๊มครับ นี่ครับ โอ้ เป็นอะไรที่คุ้มมากครับผม นะ ผมก็สุ่มอีกครับเนี่ยยิงไปห้าร้อยเลยครับดอกแรกเป็นไงครับ คุ้มครับคุ้ม คุ้มมากครับ มา เราไม่ซีเรียสครับเพราะว่ามันสิบครั้ง ยิงยิงยิงสิบครั้งเนี่ยมันแค่ห้าสิบ diamond เท่านั้นเองครับผม นะ นะครับ แล้วก็ผมจะพูดถึงคนที่ จะได้รับรางวัลผมนะครับเพราะว่าผมก็แจกมาหลาย อี พี นะครับ ผมก็จะแจกไปเรื่อยครับให้ติดตามผมเอาไว้ครับแล้วผมก็ พรุ่งนี้ผมจะทำคลิปเฉลยครับผมว่าใครได้รับไป มีอยู่สองคนครับที่จะได้รับรางวัลผมไป ที่ทายว่าผมมีอายุเท่ากับนักแคสเกมคนไหนครับ ครับผม แล้วก็มีคนตอบถูกครับผมบอกเลยครับมีคนตอบถูกนะโอเค นะครับ นี่ครับมันก็ เราก็ยิงไปครับมันก็ ทีละสิบบ้างห้าสิบบ้างร้อยบ้างเราก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่า มันประหยัด diamond มากครับ diamond เรา แค่ ห้าสิบ diamond นะครับยิงสิบครั้งครับคิดดูครับนี่ดูครับ นะ นี่ครับ ประหยัดมากๆเลยครับผมเนี่ย เป็นการปั๊มที่แบบ สุดยอดครับ ปั๊มได้เยอะมากๆเลยครับเพราะว่ามันมี แลกไม่จำกัดเลยครับบัตรสุ่ม skin ปืนแล้วบัตร diamond เนี่ยนะ ผมก็จะมายิงนี้ให้ดูก่อนครับ แล้วผมก็ จะไม่ไม่แลกให้ดูแล้วกันครับเดี๋ยวผมไปแลกเองครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับนี่ครับ นะ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามแล้วก็คอยกดแชร์กดไลค์ให้ผมขอบคุณ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ผมครับตั้งแต่ตอนแรกเลยครับ ตั้งแต่ ศูนย์ผู้ติดตามครับขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วใครอยากได้เพชรก็กดติดตามผมไว้ครับผมแจกเพชรจริง